น้องนี่ของ Geschenk อันนี้ Geschenk นิโคเลาเด้อค่ะเด้อของเด็กน้อยนิโคเลาเอ้าวิดีโอข่อยมันคือ stop วิดีโอ จ้าเห็นบ่ค่ะ
Ja, und dann hat die
พี่น้องเด็กน้อย เด็กน้อยมันพากันมาซื้อของ ลูกสาว ซื้อไปไว้เฮียนเขาเนาะจ้ะ เอาเขาทำงานเด้เขาบ่ได้มาซุมื้อ
Ich hab's nach hinten aufgetan alles.
100กว่ารถคันนี้ <laughs> นี่ค่ะ แนวใดสุผู้สุคน นี่ค่ะแนว นี่แหละค่ะก็สิเป็นพวกสลัดเนาะค่ะเนาะนี่พวกสลัด แล้วก็ spinach baby เขาเอิ่นเนาะค่ะเนาะกับผักกาด นี่ผักกาดห่อของมัก แล้วก็ มะเขือเทศเนาะค่ะเนาะนี่แหละจ้าแนวใด สวัสดีจ้า FC ที่น่ารัก <laughs> มามาค่ะ มากินผัดวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ <laughs> เปิดกล้องมากกับโซยเลย มากินนำกันค่ะง่ายๆมื้อนี้ผัดวุ้นเส้น ผัดวุ้นเส้นใส่อันเขาเรียกอิหยังพี่น้องใส่เนื้องัวไหม มาค่ะมากินนำกันแซ่บๆเห็นบ่จ้ะ มาค่ะอย่าผัก ตอนแรกว่าสิตำสู้กินอีกนั่นแหละก็เลยโอ๊ย พอดีแล้วไปเห็นวุ้นเส้น ซื้อเนื้อมา เนื้อติดมันมากก็เลยผัด จริงๆมันออกเป็นออมเนี่ยจ้ะ นี่ก็เลยนะใส่วุ้นเส้นไปน้ำซะ <laughs> เออจักเป็นอ่อมจักเป็นผัดเส้นนะพี่น้องจ๋าแต่ก็แซ่บอะค่ะมาเด้อ กินกับผัก เดี๋ยวค่ะลูกแป๊บนึง อยากน้ำกล่องเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิได้กิน <laughs> มาค่ะมา แซ่บน้ำกัน แซ่บพี่น้องผัก พากันได้หยังกินข้าวเนาะจ้ะ ท่าน <coughs> มาท่านกินก็มากินนำกันเด้อจ้ะเด้ออุ้ยเจอลูกโดดแสบคอเลย <laughs> ปีนัด ว่าแซ่บดีเลยจ้ะพี่น้อง ตอนแรก ออม คิดไปคิดมาโอ้เห็นวุ้นเส้นใส่วุ้นเส้นนำก่อนนะใส่วุ้นเส้นแล้วๆก็ว่าสิเติมน้ำเฮ็ดเป็นต้มเส้น <laughs> มันนี่ก็เลยโอ้บ่เอาดีกว่าเอาแบบนี้ล่ะ <laughs> ผักกาดนี่แซ่บเลยพี่น้องแซ่บๆ ปีนัดนี่ก็แซ่บเลยจ้ะ ผัดวุ้นเส้นก่อน เสียงปั่นผ้า อากาศแปรปรวนพี่น้อง เขาว่ามื้อแลงฝนสิตก ฝนสิตกลมสิแฮงว่าซั่นเด้ จักแม่นบ่แม่น คันลมแรงนี่ใบไม้ก็ปลิวลงเบิดล่ะ กินนำกันเด้อค่ะเด้อ ผัดวุ้นเส้น แซ่บ กินแล้วแลงเลยล่ะพี่น้อง กินผักสิเบิดอยู่ตัวนี้ ได้คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเนาะจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ